เมื่อจิตรู้จักปล่อยวาง ก็เบาสบาย ตรงเนี้ยบางครั้งบางคราวหลายๆคนก็จะเรียกว่าไม่วาง วางไม่เป็นก็หนัก การวางธาตุวางขันธ์เนี่ยเขาเรียกว่า วางภาระ ภาระที่แบกก็คือเราแบกขันธ์ห้ามาเพื่อไปเกิดในสังสารวัฏอยู่ล่ำไปเนี่ย เพราะนั้นเมื่อจิตใจยังไม่วาง ที่จะยินดีพอใจในขันธ์ห้าเนี่ย ก็จะทำให้ใจเหล่านั้นน่ะ ก็จะต้องสั่งสมกรรมกิเลสวิบากต่อไปเรื่อยๆ ทำกรรมก็เพราะว่าเกิดกิเลส กิเลสเมื่อทำแล้ว ทำไปตามกิเลสก็ต้องได้รับผลของ ของการกระทำนั้น ซึ่งการที่เรายังอยู่ในวัฏฏะสาม คือกรรมกิเลสวิบากอย่างเงี้ย มันคือวงเวียนที่จะทำให้ไปเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นเมื่อเรามา เมื่อรู้จักการวางเป็นก็ใจก็สบาย ก็คือต้องรู้จักวิธีวาง การที่รู้จักวิธีวางก็คือใจมันต้องวางจากธาตุจากขันธ์ ใจมันต้องปล่อยวาง วางการยินดีที่จะเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนั่นแหละ การที่เรามีใจที่วางได้อย่างแท้จริงเนี่ย เราก็จะสบาย ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย คิดอินเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีกต่อไป นั่นแหละใจคืออิสระจากกิเลสเครื่องข้องทั้งปวง วางของหนัก แบกฟืนมาจากป่า เมื่อถึงที่หมายแล้วก็วางลงก็สบาย ฉะนั้นการวางขันธ์ห้าก็เหมือนคนที่แบกฟืน มาจากป่าถึงเป้าหมายวางลงก็สบายเช่น เช่นกัน